มาครับลูกค้านะครับพวกผมเซเบิร์นเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับรถเก๋งนะครับแบรนด์นะครับอย่าง Toyota นะลูกค้าไม่ว่าจะเป็น Toyota Camry นะครับลูกค้า Toyota Vios Toyota Altis นะครับหรือนะครับ Toyota Yaris เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตสต็อกนะครับในสาขาหนึ่งกันบ้างนะครับเพราะว่าไม่เคยมาอัปเดตสต็อกสาขาหนึ่งให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับวันนี้นะลูกค้าผมบอกเลยว่าอาจจะมีปนๆในส่วนของ Honda ไปบ้างนะครับรับรองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่กำลังหาอยู่ผมบอกเลยว่าราคาแต่ละคันดีมากๆเลยและสภาพนะครับทุกคันนะครับ รับประกันโครงสร้างเกรด A ทุกคันลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะบางจุดอาจจะมืดไปหน่อยนะครับลูกค้านะยังไงก็รบกวนลูกค้านิดนึงนะครับต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่าพื้นที่เรามีจำกัดนะลูกค้าและผมบอกเลยว่านะครับ ราคาดีๆทุกคันเลยนะครับนะแล้วก็รับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับและที่สำคัญนะแต่ละคันนะผมบอกเลยว่าคัดโครงสร้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับหรือสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะและนะครับผมมีวันที่หลังการขายให้แบบจุกๆเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของนะครับ การอัปเดตสต็อกในส่วนของสาขาหนึ่งกันเลยนะครับ สวัสดีครับหน้าพบผมเซลเบิร์นแล้วนะครับลูกค้านะวันนี้นะครับผมพามาอัปเดตนะสต็อกรถนะครับในแบรนด์หลักอย่าง Toyota นะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Vios นะลูกค้า Toyota Altis นะครับ Toyota Camry Toyota Yaris และ Toyota Vellfire ซึ่งมีอยู่คันเดียวในบริษัทเลยและที่สำคัญ Vellfire นี่ของแต่งเกือบหนึ่งเอ่อเกือบ ห้าแสน บาทลูกค้านะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนะครับแต่ละคันกันเลยนะครับก็มาชมคลิปเต็มนะครับผมเซลเบิร์นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับนะกดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อได้ engagement นะครับของตัวคลิปให้ผมด้วยนะครับลูกค้านะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะครับคันแรกนะครับเป็นในส่วนของ Toyota Vellfire ลูกค้านะครับ สองจุดห้า แซด จี นะครับปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับรถบอสผมเองนะครับนะนะฮะสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะผมเคยลงรีวิวคลิปนะครับ ในส่วนของคลิปเต็มไปแล้วนะลูกค้านะแต่ว่าอ่ามันจะเป็นในช่องนะครับรถครอบครัวกับรถบ้านเอ่อรถกระบะนะครับผมนะแต่เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะมารีวิวคันนี้นะครับลงเสริมเข้าไปให้ลูกค้าด้วยนะครับนะเพื่อนะครับ ตัดสินใจทีนึงนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นรถเก๋งนะลูกค้าผมนะเน้นไปที่รถเก๋งนะในส่วนของช่องนี้นะครับนะคันนี้นะลูกค้าคันนี้นะได้ในส่วนของนะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับล้อแม็กนะครับลูกค้ามาให้แบบนี้เลยล้อฟอสนะครับ ที บี เอส ขอบ ยี่สิบ และที่สำคัญลูกค้าคันนี้นะครับมาพร้อมปั๊มเบรก Brembo นะครับ หน้าหก pot หลังสี่ pot นะครับพร้อมเบรกมือไฟฟ้าตรงรุ่นเลยลูกค้าราคาเกือบเกือบสองแสนกว่าบาทนะและที่สำคัญนะคันนี้นะครับทำเครื่องเสียงมาเต็มระบบเลยลูกค้ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้นะครับราคาเพียงแค่สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทลูกค้านะ ป้ายทะเบียนผมไม่ได้ให้นะอันนี้ผมบอกก่อนนะครับนะป้ายทะเบียนนะแต่ถ้าจะได้ป้ายทะเบียนด้วยนะเดี๋ยวมาคุยราคากันเดี๋ยวผมจะขอทางบอสให้นะครับ รถนะครับเป็นของ ที พี เอ็ม Motor นะครับเป็น grey market ในการนำเข้ารถยนต์รถรถแบบนี้อยู่แล้วนะลูกค้าผมบอกเลยว่าชื่อเต็นท์เขานะครับขอให้เครดิตเลยก็ขึ้นชื่อนะครับเรื่องบริการที่ดีและรถที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับลูกค้านะครับเป็นในส่วนของนะครับโตโยต้ายาริสเลยนะครับลูกค้าคันนี้ผมบอกเลยว่าแรงมากๆเลยนะครับแรงตรงไหนแรงตรงเลขไมล์ลูกค้าคันนี้โตโยต้ายาริสนะครับนะ หนึ่งจุดสอง ตัว Smart นะลูกค้าปี สองพันยี่สิบสาม เลยตัวรถสีขาวแบบนี้มากับเลขไมล์มีแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลลูกค้าวันดีหลังการเอ่อ วันที่ศูนย์เหลือนะผมบอกเลยว่าเพราะว่าวันที่นะครับรถเก๋งนะเออรถรถรถเก๋งนะครับโตโยต้าเขาจะให้นะสามปีหนึ่งแสนโลลูกค้าคันนี้เหลือเต็มๆเลยปีหนึ่งนะครับกับเลขไมล์เก้าหมื่นโลเลยนะครับมาพร้อมตัวรถสีขาวแบบนี้เลยลูกค้ามาพร้อมนะครับด้านในนะลูกค้านะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำเลยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยพี่นะมาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับนะแล้วก็แอร์ออโต้นะครับรองรับ Apple CarPlay ออโต้มาให้แบบนี้เลยนะครับอาจจะมืดหน่อยนะพี่นะแต่ว่าคันนี้นะผมลงรีวิวเขาไปให้ดูแล้วนะลูกค้านะ สวยๆเลยนะครับนะอาจจะมืดนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะคันนี้นะครับผมลงรีวิวไปแล้วนะพี่สามารถไปดูรีวิวนะครับในส่วนของคลิปเต็มนะอัพคลิปแยกของเขาคันเดียวได้เลยนะผมบอกเลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับราคาอยู่ที่อยู่เพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน เท่านั้นเองใครดูป้ายแดงอยู่มาดูผมก่อนพี่นะประหยัดไปได้เป็นแสนเลยนะผมบอกให้นะไม่ไม่ชุบไม่น้อยนะครับเป็นแสนเลยนะ คันต่อไปนะครับนะสีหายากมากๆนะครับสำหรับสีเทาเข้มเลยนะครับคันนี้เป็น Toyota Vios ลูกค้า หนึ่งจุดห้า ตัวมิดเลยนะครับปีนะครับสองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับมาพร้อมสีเทาเข้มแบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกไฟ daylight มีให้ครบเลยรถแม็กนะครับปัดหน้าเทาแบบนี้เลยลูกค้านะสภาพสวยๆเลยเลขไมล์อยู่ประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นโลลูกค้ากลางๆเลยนะครับนะรถปียี่สิบเอ็ดนะ มาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับกล้องถอยหลังวิ่งจากโรงงานนะภายในสีดำนะครับตัดด้วยสี rose gold แบบนี้เลยแอร์เป็นแบบออโต้นะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบนี้เลยลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยมากับราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้านะครับสภาพแบบนี้เลยนะฮะเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน กลางๆถึง เจ็ดพัน ต้นเท่านั้นเองนะครับมีคันเดียวเลยลูกค้าแล้วผมบอกว่าสีนี้หายากมากๆเลยนะครับใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดนะพี่นะ ส่วนคันต่อไปนะครับเป็นส่วนของ Toyota Vios นะลูกค้านะคันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอ็น ที เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับมามาพร้อมไฟหน้าแบบอ่า multi-reflector นะครับล้อแม็กเป็นล้อกระทะนะครับแต่มีฝาครอบมาให้นะลูกค้าคันนี้นะครับราคานะครับอยู่เพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทตัวรถปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าเลขไมล์หนาหน่อยนะพี่เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะแต่ผมมีรับประกันโครงสร้างเกรด A ให้นะลูกค้านะรับประกันได้เลยนะครับตัวรถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับสภาพสวยๆเลยตรงกลางนะครับ ตัววิทยุนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้นะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะพี่นะแล้วผมบอกเลยว่าราคาแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะพี่นะเพราะว่า Vios นะครับของผมส่วนใหญ่อยู่มาสามต้นอย่างนี้แหละครับนะไม่ได้แพงมากนะครับทุกคันนะครับพี่นะมาพร้อม warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับมีการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หนึ่งปีเต็มๆเลยพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับคันต่อไปนะพี่นะเป็นในส่วนของ Toyota Vios เหมือนกันเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า ที่นะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าถูกที่สุดในบริษัทนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้านะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ โอ้คันนี้ปีเป็นเลยขอโทษทีนะครับผมจำป้ายทะเบียนผิดเพราะ Vios ผมเยอะมากเลยนะคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับลูกค้าราคาหนึ่งแสนเอ่อเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โลลูกค้าคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ปลายถึง เจ็ดพัน ต้นนะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเลยนะครับ นะสภาพสวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับใครที่สนใจนะพี่นะผมบอกเลยว่ารีบมาจับรีบมาจองนะผมบอกเลยว่า Vios ผมเยอะมากนะครับผมยังจำป้ายทะเบียนไม่ได้เลยพี่นะผมจำได้แต่ส่วนอ่าดูไฟหน้าว่าเป็นตัวรุ่นไหนแค่นั้นเองนะครับส่วนคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Vios นะเหมือนเดิมเลยลูกค้า หนึ่งจุดห้า ตัว เอ็น ที เหมือนกันเลยนะครับคันนี้นะครับได้รถปี สองพันสิบเก้า นี่ผมสำหรับคันนั้นเอง เลขไมล์อยู่แสนเจ็ดนะลูกค้านะมากับราคาเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ถูกที่สุดในบริษัทนะครับในส่วนของ Vios เอ็น ที นะครับผมนะเพราะว่าเป็นรถเก่านะครับนะ ราคาอยู่ประมาณนี้ อันนี้รถใหม่แล้วนะที่สำคัญนะ ราคามันขึ้นด้วยนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับวันที่ไหนการขายเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่นโล บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลว และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับ ให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ คันต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ Toyota Vios เหมือนเดิมลูกค้า เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับนะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอก ไฟ daylight แบบนี้เลยรถแม็กนะครับ ปัดหน้าเทาสวยๆเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลย คันนี้ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสามแปดเก้านะ เลขไมล์ก็ประมาณแสนกลางๆนะลูกค้านะ เพราะว่าตัวมิดผมจะอยู่ราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าเลขไมล์หลักหมื่นก็จะอยู่ประมาณสามเก้าเก้านะครับถึงสี่ สี่แสนต้นนะลูกค้านะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับนะ แล้วคันต่อไปลูกค้า Toyota Vios เหมือนกันนะครับ หนึ่งจุดห้า เอ็น ที เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ผมขอดูแป๊บนึงนะครับลูกค้าผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ ลูกค้าราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ก็ไมล์น่าอยู่แสนกลางถึงแสนปลายนะลูกค้านะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยแล้วผมรับประกันนะโครงสร้างเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะพี่นะ ผมบอกเลยราคาดีมากๆเลยนะครับ อันนี้มัน อยู่ข้างในนะพี่จะมืดนิดนึงนะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าราคาแบบนี้นะครับ ดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะพี่นะ เพราะว่า Vios นะ ผมบอกเลยนะครับ เหมาะสำหรับนะครับพนักงานบริษัทที่เงินเดือนนะครับหมื่นต้นๆนะครับนะมัน ผมบอกเลยเพราะว่า Vios เนี่ยครับหนึ่งนะข้อดีของเขานะครับหนึ่งไม่จุกจิกนะครับสองอะไรถูกนะสามประหยัดนะครับสี่นะครับมีปัญหาอะไรนะที่ไหนสามารถซ่อมได้หมดเลยนะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับนะ อ่าขั้นต่อไปนะครับเป็นในส่วนของนะครับ Toyota Altis นะลูกค้านะ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับนะตามสไตล์อยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ผมมีเยอะมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางทั้งหมดเลยนะครับนะของผมนะคันนี้นะครับได้ปี สองพันยี่สิบ ลูกค้าเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน โล ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ผ่อนอยู่มา แปดพัน บาทลูกค้านะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับภายในได้เบาะหนังสีดำสภาพสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมแอร์ออโต้นะครับจอกลางแบบนี้เลยนะครับลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยเกียร์ออโต้นะครับใครสนใจนะพี่รีบมาจับรีบมาจองผมบอกเลยว่า Altis หนึ่งหก G อ่ะ Altis นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะลูกค้าที่น่าใช้มากๆนะผมบอกเลยครับเพราะว่าหนึ่งประหยัดสองอึดสามทนแน่ๆนะครับขับได้เป็นหนึ่งล้านกิโลนะผมไม่เชื่อจนผมไปเจอแท็กซี่นะที่ขับได้เป็นล้านโลจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็น Altis เหมือนกันลูกค้านะหนึ่งหกตัว G เหมือนกันเลยนะครับ ก็ปี สองพันยี่สิบ เหมือนเดิมลูกค้านะเลขไมล์อยู่ที่แสนสามนะครับราคาดีราคาเดิม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะครับผมบอกเลยว่าราคาดีๆราคาเราๆแบบนี้เลยพี่นะทุกคันนะครับพร้อมส่งมอบและทุกคันนะพี่นะมาพร้อม warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หนึ่งปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเลยครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบกับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับและใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยลูกค้ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนดูแลทุกระดับประทับใจนะครับดูแลกันไปยาวๆนะครับผมนะคันนี้ก็ Altis เหมือนเดิมลูกค้า หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน โลลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนเดิมนะครับนะ Altis นะครับตอนนี้ผมมีถูกสุดนะลูกค้านะถ้าเป็นโฉม หนึ่งจุดหก ตัว G นะปี ยี่สิบ ภายในสีดำแบบนี้ผมในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขมาอยู่มาแสนกลางเท่านั้นเองนะครับนะแล้วก็นะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าอีกตัวเป็นอีกหนึ่งตัวน่าใช้เลยลูกค้าเพราะว่าราคาดีมากๆนะที่สำคัญราคาไม่แพงเกินไปนะครับเขาเป็นราคาที่อยู่ระหว่างนะครับ หนึ่งจุดหก G กับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะส่วนราคานี้เป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด Sport นะลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขมาอยู่แสนต้นเท่านั้นเลยนะให้แสนกลางเท่านั้นเองนะลูกค้านะมาพร้อมตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะครับมีให้ครบเลยล้อแม็กคอสิบเจ็ดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่ล้อแม็กตัวนี้นะครับ จะเป็นล้อแม็กลายเดียวกับตัว จี อาร์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าตัวเนี้ยครับคันรถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภายในนะครับได้เบาะหนังสีดำนะครับคนขับปรับไฟฟ้ามีปุ่มด้านหลังมาให้ด้วยนะพวงมาลัย multifunction นะครับพร้อม cruise control นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเลขมาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะครับมาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับแอร์ออโต้นะครับ wireless charger นะครับโหมดสปอร์ตนะครับเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold แบบนี้มาให้เลยลูกค้าและผมบอกเลยว่า ตัวนี้นะครับที่ต่างกันนะลูกค้านะ ภายในนะกับตัว จี อาร์ Sport นะคือ paddle shift มันเดียวเลยนะครับแล้วก็ตัวฟังก์ชันต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทลูกค้าราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ หนึ่งจุดแปด Sport นะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และครับตัวนี้ต่อไปนะครับเป็น Toyota Camry นะลูกค้านะ สองจุดศูนย์ ตัว G นะลูกค้านะปีนะครับ สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์ สองแสนสามหมื่น ลูกค้าแต่นะครับผมขอลูกค้ารับได้นะ เลขไมล์ สองแสนสามหมื่น ราคาผมขายอยู่แค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับมาออปชั่นครบๆนะครับแล้วก็เป็นรถหน่วยงานปลดระวางก็นะพี่นะและราคาดีมากๆนะครับผมนะภายในพี่ดูได้เลยอันนี้คือภายในนะครับเลขไมล์ สองแสน โลนะพี่ภายในไม่ช้ำเลยนะครับนะ พวงมาลัย multifunction cruise control มีครบนะครับจอกลาง touch screen นะครับเบรกมือไฟฟ้า wireless charger auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบเลยนะครับนะใครที่สนใจนะพี่นะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับไมล์สองแสนผมก็ขายออกครับพี่ผมเลยเพราะว่า Camry ของผมนะทุกคันนะครับนะรับประกันโครงสร้างเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและนะครับผมว่ารถจากป้ายแดงอยู่ล้านสี่อะพี่ตอนนี้เหลือหกแสนห้ามันหายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะพี่ได้รถที่น่าใช้นะแล้วได้รถ C segment ได้รถไซส์ใหญ่ได้รถผู้บริหารไปใช้งานด้วยนะผมบอกเลยนะครับส่วนนะครับเอาใจสาวกนะฮะสาย Camry Hybrid นะครับคันนี้เป็นตัว Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid นะลูกค้าปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขมาอยู่เพียงแค่ เก้าหมื่น โลนะครับลูกค้ามาพร้อมสี น้ำตาลแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยแล้วแม็กอัลลอยนะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าภายในนะครับได้เป็นสีเบจนะลูกค้านะสภาพสวยๆเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับนะดูเบาะสวยมากลูกค้ามาพร้อมนะครับพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control นะครับ paddle shift มีให้นะเลขมาอยู่เพียงแค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลลูกค้ามาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับแอร์แยกซ้ายขวา wireless charger มีให้เกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ถึงสี่โหมดนะครับ Eco Normal Sport และ อี วี Mode นะเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold มีให้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับหลังคาสลูปนะครับแบบนี้เลยลูกค้าใครที่สนใจนะพี่นะคันนี้นะครับ warranty แบตไฮบริดนะครับจะหมดในปี สองพันยี่สิบเก้า นะลูกค้าผมบอกเลยว่า เอาไปใช้ต่อได้คุ้มๆเลยนะครับโดยที่ไม่จำกัดระยะทางนะพี่นะอ่านะครับมันสองคันเนี่ยผมจำได้ว่าผมอาจจะรีวิวไปให้พี่แล้วนะที่เป็นคลิปเดี่ยวนะครับพี่สามารถไปกดดูแบบละเอียดได้เลยนะครับผมนะผมบอกเลยว่ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะที่หา Camry ไว้ใช้งานนะครับส่วนคันต่อไปนะลูกค้านะครับเป็นในส่วนของ Toyota Camry เหมือนเดิมนะครับนะ สองจุดห้า นะครับตัวไฮบริดเหมือนเดิมลูกค้าปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับภายในสีดำนะลูกค้านะคันนี้ก็ราคาเดียวครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลลูกค้านะครับมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะครับ ภายในเบาะหนังสีดำนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยสภาพสวยๆเลยนะครับนะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะลูกค้าพร้อม cruise control มาให้นะครับมี paddle shift มาให้พร้อมนะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่หนึ่งแสนสองหมื่นโลเท่านั้นเองมาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับแอร์แยกซ้ายขวานะครับ wireless charger เกียร์ออโต้ speed นะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ถึงสี่โหมดแบบนี้เลยมาพร้อมหลังคาซันรูฟไฟฟ้าแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับนะคันนี้ก็เหมือนเดิมเลยลูกค้า warranty แบตไฮบริดนะครับจะหมดในปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับโดยไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับใครที่สนใจนะฮะคันนี้ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid นะครับราคาอยู่เพียงแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับนะ แล้วต่อไปนะครับเป็นส่วนของ Toyota Camry นะครับลูกค้านี่คือตัวท็อปนะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าเลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับกับราคาเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าคันนี้ผมเลยว่าออปชั่นครบเลยลูกค้านะนี่คือรถผู้บริหารจริงเลยนะครับ นะผมให้ดูเลยนะครับผมให้ดูสคบเลยพี่นะครับอันนี้คือนะครับผมบอกเลยว่ารถผู้บริหารของแท้นะและราคาโคตรดีพี่ผมบอกเลยภายในนะครับได้เบาะหนังสีดำนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับนะพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift มีให้เหมือนเดิมนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับมาพร้อมจอกลาง touch screen จาก เจ บี แอล นะครับระบบ Navigator นำทางมีให้ แอร์ออโต้แยกซ้ายขวาหลังนะลูกค้า wireless charger มีให้นะมาพร้อมเกียร์ออโต้เจ็ด speed มาพร้อมโหมดขับขี่ถึงสี่โหมดเหมือนเดิมเลยนะครับและก็ที่สำคัญครับคันนี้มีเป่าก้นเย็นคู่หน้ามาให้ด้วยมาพร้อมหลังคาซันรูฟไฟฟ้าเหมือนเดิมนะและที่พีคกว่านั้นนะลูกค้านะ ด้านหลังนะครับนะ เป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะลูกค้าสามารถปรับที่แผงควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับสามารถปรับเบาะได้นะครับเปิดม่านได้นะครับด้านหลังตรงนี้ลูกค้านะ แล้วก็จะมีในส่วนของสามารถปรับอุณหภูมิแอร์เองได้เลยลูกค้าผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะใครหาอยู่นะสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า B Premium นะครับราคาเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับรับรองนะครับ warranty ตัวแบตไฮบริดนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเก้า และรับประกันหลังการขายนะครับเครื่องเกียร์ สอง ปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับรับประกันนะครับโครงสร้างเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ มาต่อนะครับลูกค้ากับ สี่ คันสุดท้ายของสาขาหนึ่งนะครับอัปเดตสต็อกนะครับในส่วนของรถเก๋งนะครับแบรนด์หลักอย่าง Toyota นะครับคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นตัว Camry เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า Camry นะครับเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของบริษัทผมทุกเดือนเลยนะครับอันนี้รถอาจจะเลอะหน่อยนะครับพอดีว่าฝนตกนะครับคันนี้เป็น Toyota Camry นะลูกค้า สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลปี สองพันสิบเก้า นะครับมากับราคาเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับออปชั่นก็เหมือนเดิมเลยลูกค้านะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย นะครับเลขไมล์แสนแปดนะลูกค้านะรับประกันโครงสร้างเกรดเอไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำลูกค้ารับประกันนะทุกอย่างนะครับไม่มีกอไมล์กับไมล์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอันนี้คือเราขายกันตรงๆเลยลูกค้านะเพราะว่าเลขไมล์แสนแปดแสนเก้าสองแสนเรายังขายได้เลยนะครับแต่ลูกค้าจะได้รถนะครับที่ตรงปกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คันนี้ก็ Toyota Camry นะครับปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนแปดลูกค้าราคาดีราคาเดิมนะครับหกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะลูกค้านะ ใครที่สนใจนะผมบอกเลยนะพี่รีบมาจับรีบมาจองกันได้เลยนะผมบอกเลยนะมาพร้อม warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับและคันนี้นะครับ Toyota Camry นะครับเหมือนเดิมลูกค้า สองจุดศูนย์ ตัว G สีบรอนซ์เงินนะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นปี สิบเก้าแต่ไม่ผิดนะ อ่าปี สิบเก้า นะครับเลขไมล์แสนหกลูกค้าราคา หกเจ็ดเก้า นะครับ นะครับนะออปชั่นภายในก็เหมือนกันเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะใครหาอยู่นะพี่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะ นะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและนะครับปิดท้ายด้วย Toyota Camry นะลูกค้า สองจุดศูนย์ ตัว G สีดำนะครับที่หายากมากๆเลยผมบอกเลยนะสีดำกับสีขาวเป็นสีที่หายากมากๆเลยนะครับคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะลูกค้า เลขไมล์แสนหกนะครับนะมากับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าผมบอกเลยว่างานดีสุดๆนะครับนะใครหาสีดำอยู่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะ แล้วผมบอกเลยว่าช่วงล่าง Camry นะครับที่นิ่มมากๆและดีมากๆเลยนะครับผมบอกเลยนะผมนั่งรถเพื่อนเนี่ยไปต่างจังหวัดเนี่ยจากกรุงเทพไปพัทลุงนะพี่ผมหลับคนเดียวข้างหลังแบบนี้นะ ผมไม่รู้ตื่นเลยนะครับไม่มีรู้สึกตื่นเลยนะครับเพราะว่ามันนิ่มมากๆนะครับเพื่อนเหยียบร้อยหกร้อยเจ็ดไม่รู้สึกเลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามนะครับสองสามสองห้าแปดสองศูนย์นะครับเซลเบิร์นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับรถทุกคันนั้นลูกค้ารับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนะครับทุกคันนะครับมี warranty หลังการขายให้นะครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเป็นถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งมาด้านล่างได้เลยนะครับนะแล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมเซเบิร์นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นการการดัน engagement ของตัวคลิปนะครับและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้ผมด้วยนะครับในการนำเสนอ หรือนะครับนำคลิปวิดีโอนะครับนำเสนอรถขายรถลูกค้านะครับ แบบนี้นะกำลังใจเล็กๆน้อยๆลูกค้าแค่กดไลค์กดแชร์ครับกดคอมเมนต์เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะลูกค้าบางคันนะครับผมทำคลิปเดี่ยวให้แล้ว ลูกค้านะครับสามารถไปกดดูที่หน้าบ้านแดงได้เลยนะครับลูกค้านะแบบรีวิวแบบครบทุกจุดของแต่ละคันนะบางคันผมพยายามหาเวลามาทำอยู่นะลูกค้าเพื่อไม่ให้ขาดตอนนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซเบิร์ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับการอัปเดตครั้งใหม่นะในรอบหน้านะครับเดี๋ยวจะหาเวลามาทำให้นะครับในการอัปเดตแบบทุกคันแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเซเบิร์ต้องลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ